พนมมือ
ลงมือลงนะครับ
เอานั่งพับเพียบใช่ไหมคะ
เทียบนะจ๊ะ กราบกราบแม่นี่ไม่แบมือ
เอากลับแม่ไม่แบมือนะคะ
แกจะอัดวิดีโอไหมอ่ะ
ถ้ากราบพระแบมือนะ
อืมใช่ ไปหาวิดีโอ
เอากลับแม่จิงโจ้
แต่ว่านี้กราบแม่ใช่ไหม
จิงโจ้
กราบแม่ไม่แบมือนะ ไม่แบมือนะ
เออ จิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้ถอยหลังนี้ได้ไหมคะ
จิงโจ้จิงโจ้
เดี๋ยวครูชำนาญจะได้ว่าจิงโจ้
เอามาที่
มาที่
หน้าเรา
มาหน้าเรานะคะจะจะ
เจอหน้าหรือยัง เจอหน้าหรือยัง
จะหลุดที่ไหน
เจอหน้าแล้ว หัวแม่มือนี่ไว้ที่หน้าผากเลย
อ่าไว้ที่หน้าผากเลยลูกหัวแม่มืออยู่ที่หน้าผาก
หน้าผากเลยเพราะว่าแม่นี่เป็นพระหรือเป็นพระสูงสุดนะ สูงสุดสูงสุดสูงสุด
โอเคโอเค
อ้าวก้มลงไปที่พื้นลงไปที่พื้น
ไม่กระไม่แบมือนะคะไม่แบมือไม่แบมือไม่แบนะลูกไม่แบนะคะไม่แบมือไม่แบมืออ้าว
ลงไปที่พื้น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 เอาลงไปที่พื้น ไม่แบมือไม่แบมือ ไม่แบมือ
ไม่เอาหัวขึ้น
ไม่แบมือไม่แบมือไม่แบมือ
ไม่แบมือลูกกราบลงไปไม่แบมือนะคะไม่แบนะคะ
เอาขึ้นมาขึ้นมาหนึ่งครั้งขึ้นมาขึ้นมา
เอาขึ้นมา
ขึ้นมาหนึ่งครั้งแล้วก็
ครั้งที่สองจะลดที่หน้าผากอีกครั้งหนึ่ง
จบอีกครั้งหนึ่งจบอีกครั้งหนึ่งจบอีกครั้งหนึ่ง เอามือลงมือลง ครั้งเดียว กราบแม่ กราบกราบแม่หนึ่งครั้งแต่ต้องทำช้าๆนิ่มนวลนะครับเอาใหม่นะ เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอานั่งพับเพียบ พับเพียบพับเพียบก่อนนะพับเพียบเรียบร้อยยัง พับเพียบแล้ว เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเอามือมาเอามือมาเอามือมา เอามือมา เอาพนมไว้พนมไว้ ขึ้นมาที่หน้าผาก
เอาขึ้นมาที่หน้าผาก
ระหว่างคิ้วระหว่างคิ้วมือชิดหมดเลยนะ นะ
สวยๆลูกสวยๆเอาก้มลง
เอาก้มลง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  วางบนพื้นบนพื้นบนพื้นไม่แบมือ ก้มหัวลงไป
ไม่แบมือนะคะ
แล้วก็พูดว่า กราบคุณแม่ค่ะ กราบคุณแม่ครับ ลูกรักแม่ครับ ลูกจะเป็นเด็กดีครับ แม่ครับ มาได้เป็นตัวอย่างเรียกน้ำตา
เรียกน้ำตาเหรอ
แล้วก็จบอีกจบอีกครั้งหนึ่งจบอีกครั้งหนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่ดูดูดู
นะครับ
ตอนนี้เราผ่านไปสองวิชาสามวิชาแล้วนี่จะเป็นวิชาที่สามแล้ว
อ่า อ่า ได้นะทำเองนี่คุณไม่ต้องเป็นตัวอย่างเลยครับหนึ่งสองสาม ยกหนึ่ง สองก้มลงกราบสาม ช้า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 
โอ้ยเด็กมันก็ยกเหมือนกัน
เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ยกมือล่างเด็กยกมือล่าง
หนึ่งเอายกใหม่หนึ่ง สอง
สามกราบลูก
พูดนี้ กราบแม่ครับ กราบแม่ค่ะ เอาได้แล้วนะครับอ่าปรบมือให้ตัวเองด้วย และสิ่งที่เราทำก็จะเป็นจะเป็นความชื่นใจของคุณแม่นะ
กดนะคะ
ที่นักเรียนจะมาทำนะครับ นะครับทำได้ไหม ได้แล้วนะครับก็เป็นวิชาของสาระสังคมศึกษานะครับ
อ้าวปรบมือหน่อย
ศึกษานะครับครับ